เออได้ได้ได้แฟนมากราบมากราบหลวงปู่นี่เร็ว โอ้มันไม่ได้เห็นหน้ากราบลงไปสวยๆแล้วพุทโธ ธัมโมสังโฆเนี่ยเห็นไหมล่ะมันอยู่ในมันมาวัดตั้งแต่มันอยู่ในท้องนั่นแหละเออ มันจะกราบไม่เป็นหลวงปู่จะเตะมันคอขาดเลยเหรอไป <laughs> นี่นี่แฝดไปนี่นี่นี่เฮ้ยของมันชอบเนี่ย เร็ว เร็วสองตัวนี่เร็วเนี่ยพอดีเลยเฮ้ยหลวงปู่มีพอดีเลยเนี่ย มาเร็ว ฮะมาเร็วมาเร็ว นั่งลง เอา กราบสวยๆเร็วมาคนละลูกไป อ้าวหนึ่งลูกหยิบไป อ้าวนี่หยิบไปเออมันแต่เป็นเด็กน้อยมันชอบกล้วยมันจะไปหาที่กล้วยในวัด เนี่ยเห็นไหมกล้วยสองลูกเลยสะกิดใจมา นึกถึงนิทานหลวงตาเซาะกล้วยสองหน่วยใครเคยได้ยินบ้างยกมือขึ้น ฮะ โอ้ยไม่เคยมีใครได้ยินเลยหลวงตากล้วยสองหน่วยเลยบอกฮะ หลวงตากล้วยสองหน่วยเนี่ยเป็นเครื่องเตือนพวกพวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โดยเฉพาะพวกแม่ออก อ่าเป็นเครื่องเตือนพวกแม่ออกทั้งหลายแล้วก็ไม่ได้เตือนเนี่ยพวกแม่ออกทั้งหลายด้วยเตือนพระด้วยเลย เป็นคติเตือนพระได้อย่างดียิ่งเลย เตือนทั้งพวกแม่ออกเตือนทั้งพวกพระด้วย เรื่องราวมันเป็นยังไง เขาบอกมันมีวัดหนึ่ง พระพระเณรอยู่ในวัดนั่นน่ะก็เป็นพระหนุ่มเณรน้อย แต่ว่ามีหลวงตาอยู่รูปหนึ่งหลวงตาก็อายุมากแล้วหรอกใช่ไหมล่ะ ก็ออกไปบิณฑบาตด้วยกัน แต่บิณฑบาตมันก็ชาวบ้านมันก็ทุกข์ยากอดจนมันก็ใส่แต่ข้าวเปล่าใส่แต่ข้าวเปล่ามา ตอนนี้ไอ้ข้างวัดเนี่ย เอ่อมันมีมันมีบ้านหลังหนึ่งก็มีแม่ม่ายอยู่คนหนึ่ง แม่ม่ายก็อยู่คนเดียววะนี่ แม่ม่ายนี่ อยู่คนเดียวแกก็ปลูกกล้วยนะ ตอนนี้พอดีกล้วยมันสุก แกก็เอากล้วยมาใส่บาตรพระ ตอนนี้พอมาใส่บาตรพระแกก็ใส่ใส่องค์ละลูกองค์ละลูกองค์ละลูก พอมาถึงหลวงตา ไอ้แม่แม่ม่ายคนนี้แกก็คิดเนี่ยนะเออพระหนุ่มเณรน้อยเนี่ย มันจะอดอยากขาดเขินบ้างมันก็ไม่เป็นไรเพราะร่างกายมันกำลังสมบูรณ์ มันก็พอทนได้ แต่หลวงตาเนี่ยอายุก็มากแก่ชราภาพแล้ว ถ้าอดอยากขาดเขินไปเนี่ย มันก็จะทนไม่ได้ร่างกายก็จะทรุดโทรม ก็ด้วยความเมตตาด้วยความสงสารหลวงตาที่มีอายุมาก แม่ออกแม่ไม้นี่ก็ใส่ไปสองลูก แต่ใส่พระเณรองค์อื่นๆก็ใส่ลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง พอมาถึงหลวงตาก็ใส่สองลูก พอวันต่อมาก็ก็แบบเดียวกันนั่นแหละ ก็ใส่องค์ละลูกลูกพอมาถึงหลวงตาก็ใส่สองลูก ก็เป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ย พอไปไปหลวงตามันก็เริ่มคิดแหละเริ่มคิดลึกเลยใช่ไหมล่ะ เออมันมีอะไรวะมันมีความหมายอะไรวะคนอื่นก็ให้ให้ลูกเดียวลูกเดียวพอเรามาให้สองลูกเว้ย เริ่มคิดลึกแหละ ไอ้แม่ออกก็ให้ด้วยความเมตตาว่าเออหลวงตามันอายุแก่ชราภาพมาร่างกายทรุดโทรมถ้ามันอดอยากขาดเขินร่างกายมันก็จะทรุดโทรมลงแต่พระหนุ่มเณรน้อยมันอดอยากขาดเขินยังไงมันก็ยังพอทนได้ ไปด้วยความเมตตาของของแม่ออกนั่นแหละด้วยความปรารถนาดี ของแม่ออกเนี่ยก็เลยใส่กล้วยลงไปสองลูกไอ้แต่พระหนุ่มเณรน้อยองค์อื่นๆก็ให้ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง ใส่หลายวันมาหลายวันมาไอ้หลวงตามันชักคิดลึกแหละเอ๊ะมันมีอะไรเนาะแม่ออกนี่แน่ชักเลเลตาหวานหวานเยิ้มๆใส่แล้วบ่านี่ พอไปไปมามาหลวงตาก็สึก สึกนุ่งเสื้อผ้าออกก็ไปหาแม่ออกนั่นแหล้ว แม่ออกไปเห็นเอ้า หลวงตาจะสึกมาทำไมอายุแก่เท่าอย่างนี้แล้วอยู่บวชบวชก็ดีแล้วแล้วแก่แบบนี้สึกออกมาจะไปทำมาหากินได้ยังไงล่ะจะไปทำไร่ไถนาไหวเหรอ จะไปหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ยังไงอ่ะหลวงตาแน่กล้วยสองหน่วยแล้วนะหน่วย เออ ไอ้ไม่ออกอะไรมันให้หลวงตาก็อยู่เป็นพระก็ดีอยู่แล้วเนี่ยมีญาติโยมเขาก็อุปถากอุปถัมภ์ใส่บาตรไม่ไม่ให้ขาดแล้วยังสึกมาทำไมหลวงตาแน่กล้วยสองหน่วยนะนา <laughs> ว่าแต่กล้วยสองหน่วยพอไปไปมามาเนี่ยไอ้แม่ออกมันมัน มันเข้าใจความหมายโอ้โหกูด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดีไอ้หลวงตามามาคิดลามกอ่าคิดลามกทกไปไปกล้วยสองลูกเนี่ย แม่ออกเขาก็ด่ากลับไปเท่านั้นแล้วใช่ไหมล่ะเออเขาด้วยความปรารถนาดีด้วยความเมตตาเนี่ยแต่ตัวเองมาคิดลามกซะนี่ใช่ไหมล่ะจนกระทั่งสึกออกไป พอแม่ออกก็เข้าใจความหมายเขาก็ด่าเปิงออกไปเท่านั้นแหละ อันนี้แหละเป็นคติเตือน เตือนพวกแม่ออกทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับพระมาอุปถากพระเนี่ยให้รู้จักประมาณให้รู้จักว่าเราเป็นผู้หญิง พระท่านเป็นนักบวช เราจะเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงก็ให้มีประมาณมีขอบมีเขตอย่าล่วงล้ำเกินไป อย่าเกินขอบเขตใช่ไหมล่ะพอเกินขอบเขตมันก็ไม่ไม่สวยไม่งามแล้วสังคมข้างนอกเขามองเขาก็ติเตียนเป็นโลกวัชชะโลกติเตียนใช่ไหม โลกเขาตำหนิติเตียนเอ๊ะผู้หญิงคนนี้มันมีอะไรกับครูบาอาจารย์กับพระเจ้าพระสงฆ์ทำไมมีความสนิทสนมทำไมมันเข้าคุกคีทำไมเข้าใกล้ชิดอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ บางทีเอ้าพอทั้งๆที่ไม่ออกมันด้วยความปรารถนาดีด้วยความด้วยความปรารถนาบุญนั่นแหละแต่บางทีพระมันก็คิดลึกกันไปก็มีใช่ไหมล่ะเออเหมือนหลวงตาซ่องกล้วยสองหน่วยนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นพระเราก็เป็นเครื่องเตือนพระเหมือนกัน ว่าที่เขาให้เราเนี่ยเขาให้ด้วยความเคารพด้วยความศรัทธา ด้วยความเข้าใจว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะฉะนั้นแม้เราไม่ใช่พ่อแม่ลูกหลานเขาไม่ใช่ญาติพี่น้องของเขาเขาก็ยังเอาของดีของเลิศของประเสริฐที่สุดมาให้เราอ่ะใช่ไหมล่ะเขาให้เราก็ไม่เพียงแต่ให้เขายกมือท่วมหัวสาธุพร้อมมาให้เราเพราะนั้นก็มาให้พระเจ้าพระสงฆ์ด้วยด้วยน้ำจิตน้ำใจพระเจ้าพระสงฆ์ก็ต้องก็ต้องระลึกถึงบุญคุณอันนี้แหละคิดให้ดีถ้าจะคิดไปในทางต่ำทางซามคิดไปในทางลามก ไม่ไม่ นอกลู่นอกทางเนี่ยคิดเตือนเจ้าของสักหน่อยนึงเป็นเครื่องสะกิดตัวใจเจ้าของสักหน่อยนึงอันนี้แหละ นิทานหลวงตากล้วยสองหน่วยเนี่ยจึงเป็นคติเตือนทั้งโยมพวกโดยเฉพาะพวกผู้หญิงเนี่ยอย่างดีแล้วก็เตือนทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้อย่างดียิ่งว่าเออให้รู้จักคิดรู้จักประมาณประมาณในในการเกี่ยวข้องของตนเองต้องให้มีขอบมีเขตไอ้นี่แหละถ้ามีขอบมีเขตแล้วสวยหมดงามหมด สังคมข้างนอกเขามองเห็นเขาเกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใสเกิดการยกย่องเชิดชูแต่ถ้าไม่รู้จักประมาณน่ะนะ มันใครเห็นใครสัมผัสเขาก็ตำหนิติเตียน นี่แหละอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นทุกคนให้พากันจำไว้เด้อฟังแล้วก็จำไว้ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังเล่นๆนะฟังแล้วก็จำไว้แล้วก็เป็นคติเตือนตัวเราเองด้วย นี่แหละอันนี้ ยิ่งอยากจะเตือนพวกเราทุกคน เตือนทั้งทั้งญาติโยมด้วยเตือนทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ด้วยไม่ใช่เตือนคนใดคนหนึ่งเตือนทุกคนนั่นแหละ ถ้าเราเราเตือนตัวเราเองได้แล้วอันนั้นจะเป็นมงคลต่อพวกเราอย่างยิ่งเลยนะอ้าวต่อไปนี้ก็จะอนุโมทนาให้พรเนอ พาก็ตั้งใจรับพรนะพาก็ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร สตุมันเตภวัตวันตาลายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวาทนาเส ริสานิจังวุธา ยิโน จายตาร ธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนัยรัตนตยเตยสังโดยคาโลขพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวานอเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทิทนังราพังโสทิภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวปนายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวปนายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทางเด้อดูดูแลแจกจ่ายอาหารกันให้เพียงพอเด้อให้ทั่วถึงเด้อ อาหารทุกอย่างก็เกิดขึ้นมาจาก จิตน้ำจิตน้ำใจของผู้คนเข้ามา เพราะนั้นเมื่อเขามีน้ำจิตน้ำใจพวกเราก็มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันเพราะนั้นอาหารพากันแจกจ่ายดูแลดูแลกันให้ทั่วถึงเด้ออ่าไปจัดอาหารทานกันนะ